หรือนี่คือต้นตอ แม่พิมพิมประภา นักแสดงสาวชื่อดังประกาศตัดขาดแม่ลูกหลังเจอคลิปวงจรปิด ลั่นหลักฐานได้ดีหากมีคนไม่ยอมรับอีก จากกรณีประเด็นร้อนของครอบครัว นักแสดงสาวพิมพิมประภาตั้งประภาพรที่คุณแม่พิมออกมาโพสต์แรงรัวๆถึงขนาดประกาศตัดขาดพร้อมระบุอีกว่าชาติหน้ามีจริงก็ขออย่าให้ได้เจอกันอีก เกี่ยวกับประเด็นนี้ทางด้านพิมพิมประภาได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่า สักวันข่าวนี้มันจะหายไปแต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้องไปตลอดชีวิตสำหรับพิมพิมมองว่าครอบครัวของเราก็ปกติมีช่วงเวลาที่มีความสุขตอนเด็ก พิมก็เป็นลูกที่ได้รับความรักมาเต็มที่ตั้งแต่เด็ก ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงเป็นอย่างนั้น พิมค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่พูดและทำว่าพิมก็ทำเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่ง พิมเคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ และอยากขอร้องทุกคนหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้ว อยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย ล่าสุดทางด้านคุณแม่พิมพิมประภาได้โพสต์ข้อความจาก IG Story ของเธอ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่น้อยใจทางครอบครัวอย่างหนัก ถึงกับประกาศตัดขาด เนื่องจากคุณแม่เองได้ไปเจอกับคลิปในกล้องวงจรปิดที่ทุกคนนั่งนินทาแม่ และในคลิปนั้นอาจจะมีทั้งคุณพ่อ และพิมพ์ที่พูดถึงแม่ในทางไม่ดีจนทำให้แม่เสียใจก็เป็นได้ คลิปเสียงนี้ชัดเจนทุกคำพูดคงเป็นหลักฐานได้ดีหากมีคนไม่ยอมรับอีก แม่ออกมาทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อหาเลี้ยงพวกคุณ แต่ลับหลังพวกคุณนั่งนินทากันสนุกสนานบนความทุกข์ของแม่ ถ้ากับแม่คุณยังไม่เห็นความดีเลย ชาตินี้คุณไม่มีทางจะเห็นความดีจากใคร ไม่เคยช่วยไม่เคยว่าอะไรแต่อย่าบอกกับใครใครว่าช่วยจนหมดตัว เป็นพ่อต้องสอนลูกให้ดีเป็นพี่ต้องสอนน้องให้ดีเช่นกัน โดยทางด้าน Facebook ของคุณแม่ยังได้ลงข้อความในเชิงเดียวกันที่ตัดพ้อว่า ทุกคำดูถูกเยาะเย้ยที่มาจากคนในบ้านกำลังพูดถึงคนที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาแบบนี้ เจ็บจนจุกจริงๆ ดูจากคลิปพวกคุณดูถูกหมดทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่ควรยินดีเสียใจจากคำดูถูกคนอื่น ไม่เสียใจเท่าคนที่ดูถูกเราคือคนที่เราเบ่งมาถ้าไม่เห็นในคลิปในกล้องในบ้านตัวเอง ก็ไม่เคยเชื่อว่าคนที่บอกใครๆว่าห่วงม้าทำงานหนักแต่ลับหลังกลับพูดจาดูถูกกันได้ขนาดนี้ แม้แต่งานแต่งงานก็ยังกลัวว่าจะไปทำให้บรรยากาศเสีย ในขณะเดียวกันทางด้านพลอยพิกพลอยยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวคนดังน้องสาวของพิมได้ออกมายอมรับเช่นกันว่าตอนนี้ที่บ้านมีปัญหา แต่ต้องไปจัดการกันเองหลังบ้าน ครั้งนี้น่าจะเป็นการทะเลาะกันที่หนักที่สุดของคนในบ้าน และยอมรับว่าตอนนี้ ทางครอบครัวไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้ว